พบกับรถกระบะยอดนิยมในตอนนี้คือ Toyota Revo 2.4e 4 ประตู ปี 2017 คันนี้ ภายนอกสีบรอนซ์เงาสวย ดูเรียบหรู ตัดกับกระจังหน้าโครเมียม ดีไซน์สปอร์ต ออกรถ Toyota Revo กับเราวันนี้ เราแถมฟรี แม็กใหม่ ยางใหม่ ยังไม่ผ่านการใช้งาน ยางปี 2021 ซื้อไปใช้กันยาวๆเลย รับประกันรถไม่มีร่องรอยการชนหนักหรือน้ำท่วมแน่นอน Toyota Revo มาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจน และไฟตัดหมอก ล้อแม็กแต่งขอบ 17 นิ้ว ระบบเบรก ABS ช่วยป้องกันไม่ให้ล้อล็อกขณะเบรกกระทันหัน
และยางยีราฟแคระ เครื่องยนต์ความจุ 2,400 cc
150 แรงม้า 4 สูบ ระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีด การออกแบบภายในห้องโดยสาร คอนโซลหน้าสไตล์สปอร์ตโดดเด่น วัสดุหุ้มเบาะผ้าสีดำ ระบายความร้อนได้ดี มีช่องเก็บของวางแก้วน้ำได้ ที่วางแขนตรงเบาะหลัง พร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ช่องแช่เย็นแบบ cool box บริเวณคอนโซลหน้า ชุดเครื่องเสียง CD MP3 วิทยุ พร้อมช่องต่อ USB และ AUX ลำโพง 4 จุด เชื่อมต่อบลูทูธได้ ระบบความปลอดภัยแอร์แบ็ก 2 คู่หน้า รถของเราทุกคันรวมถึงเจ้า Toyota Revo 2.4e 4 ประตู ปี 2017 คันนี้ เรามีประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU 1 ปี หรือ 10,000 กิโล พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาที่เพจ Starcar รถยนต์มือสอง หรือมาทดลองขับที่โชว์รูมของเราได้เลยครับ